รายการรถโรงเรียนเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย รถโรงเรียน First Class อาทิตย์นี้ พบกับเรื่องราวของ3นักเรียนแสบ
ใครครับที่เคยได้รับเกียรติบัตรของโรงเรียนครบทุกประเภท
ของเผือกเนี่ยก็ดูไม่น่าสำคัญจนเขามาเป็นคำถาม
เรียนก็ดี
ครับ
กีฬาเด่น
ฮะ
วินัยงาม
ครับ
ข้าวหลามอร่อย
ในรถโรงเรียน First Class วันนี้แน่นอนครับ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมนะเข้าสู่รถโรงเรียน First Class Week นี้บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่ง week หรืออีกหนึ่งสัปดาห์นะครับที่เราจะได้อยู่ใกล้ชิดนะฮะกับแขกรับเชิญของเรามาพร้อมกับเรื่องราวเยอะแยะมากมายแต่ละคนนี่พลังแบบเหลือแหล่มหาศาลมาเลยจ้า
มาแล้วครับแก๊งนักเรียนหญิงที่จะมาเข้าคลาสของเราอันดับแรกก็ต้องมารายงานตัวหน้าชั้นกันก่อนเลย สาวตาโต
เต้ย จรินทร์พรศิษย์เก่าโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี
และสาวแก้มป่องจ๊ะจ๋า พริมรตาศิษย์เก่าโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
ตามมาด้วยหัวหน้าแก๊งนางฟ้าเจนสุดาศิษย์เก่าโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี
และนักเรียนหญิงคนสุดท้ายสาว hyper
จิ๊บ ปกฉัตรศิษย์เก่าจากโรงเรียนเซนต์โจเซฟคอนแวนต์นักเรียนหญิงของเรา
ก็มากันครบแล้วคราวนี้มาดูเหล่านักเรียนชายประจำโรงเรียน First Class กันบ้างดีกว่า
เริ่มต้นด้วยนักเรียนชายคนแรกของเราพี่ลิงจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ และคนต่อมาผู้ชายอบอุ่นพี่ป๊อปจากโรงเรียนราจินราษฎรอำรุง ตามมาด้วยหนุ่มเข้มศิษย์เก่าโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยพี่เพชรมา
ตอนนี้มี4สาวแล้วหนุ่มเหลือแค่3นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะเพิ่มนักเรียนอีกสักหนึ่งคนแล้วกันแล้วก็เขามาแบบโอ้โหมาเคาะประตูโรงเรียนเลยบอกว่าอยากจะมาร่วมคลาสกับเราด้วย
ใช่ ได้ นะครับ ใช่หลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าเขานะครับเพราะว่าเป็นหนุ่มหน้าแปลกแต่ว่าไม่แปลกหน้า
ครับผม ครับ ครับผม
คอหนังต้องรู้จักเขาแน่นอนนะครับกับดีเจเผือกนั่นเอง
ครับผม
ดีเจเผือกจาก EFM นะครับจากโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้นักเรียนใหม่ของเราเป็นไงหน้าแปลกแต่ไม่แปลกหน้าครับผมทรงผมก็ทรงผมใหม่ด้วยทรงผมนี้ได้แรงบันดาลใจจากไหนครับพี่เบิร์ด
นักเรียนเผือกครับนักเรียนเผือก ครับ
ถ่ายหนังครับ
นี่ จะคุยไหมจะโม้ไหมว่ามีหนังโปรโมทหนังหน่อยไหม
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
สิ
แนะนำหน่อย
ดีเลย
พี่มากพระโขนงครับต้องตัดผมนะฮะ
ใครเล่นบ้างใครเล่นบ้าง ใครเล่นบ้าง
ก็มีมาริโอมีใหม่ดาวิกามีผมมีฟลอยมีคุณเชมีแก๊งคนกลางคนกองมาครบครับ
โอ้โหเห็นไหมพี่เผือกกับมาริโออยู่ด้วยกันกินนะไม่ลง
โอ้ยเรื่องนี้ก็มา
โอ้
สูสีอย่างนี้
ครับผม
สูสีมากค่าสูสี
ใช่
จริงๆแล้วเราก็เกือบจะได้เป็นพี่มาก
บอกได้หรือยัง เนี่ย
แต่ว่าให้โอเข้าไปดีกว่าฮะ
เออ
แค่เกือบเท่านั้น
แค่เกือบ
เพราะถ้าเราเป็นพี่มากเนี่ยใครจะดูเพชรถามตรงๆ
เฉย
ให้ดูผมดูนะ
เฮ้ยมีไงแปด
มี
สัปดาห์นี้นักเรียนใหม่มาทั้งทีก็เดี๋ยวจะให้เป็นตัวแทนที่อยู่หน้าชั้นด้วยละกันนอกจากนักเรียนใหม่ของเรานักเรียนเผือกแล้วเนี่ยก็จะมีอีก2คนด้วยกันที่จะมาอยู่หน้าชั้นนะครับ
ก็เป็นนักเรียนพี่เพชรด้วยละกัน
ถูกต้องแล้วก็นี่ข้างๆผมเลยนี่นักเรียนน้องจิ๊บนั่นเอง
อ้าว อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ต้องไปตอบเหรอครับ
ถูกต้องครับ
เอ้าถ้าเกิดผมพลาดผมก็โดนทำโทษอีก
ใช่เหรอ
ดูเหมือนพี่ลิงเขายังหล่อจากอาทิตย์ที่แล้วอยู่เลยนะครับแม่ก็โดนทำโทษไปคนเดียวแบบนี้ยังไม่พอแต่ละคนเขาเล่นง้างกันซะเต็มข้อโอ้โหแบบนี้ก็ต้องมีเข็ดกันบ้างละครับ
ไม่อยากนั่งเลยอ่ะ
อย่างที่เห็นล่ะครับนักเรียนทุกคนที่มาเยือนรถโรงเรียนก็ต้องทำคะแนนให้เยอะที่สุดเพื่อหนีการลงโทษแบบนี้ล่ะครับส่วนปรัชนีหน้าชั้นในวันนี้ก็คือสามนักเรียนตัวจี๊ดของเราเด็กชายเพชรมา เด็กหญิงจิ๊บและเด็กชายเผือกนั่นเองมาดูกันว่าเขาจะมีพฤติกรรมแสบซ่าอะไรกันบ้าง
ให้แต่ละคนได้พูดถึงความผูกพันที่มีให้กับโรงเรียนหรือว่าสถาบันของเราหน่อยละกันนะครับเริ่มจากท่านประธานนักเรียนครับ
ก็กรุงเทพคริสเตียนนะครับเป็นสถาบันที่ถือว่าเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่ที่สุดนะครับของประเทศไทย สิ่งหนึ่งที่กรุงเทพคริสเตียนให้มาตลอดนะครับคือเรื่องของสปิริต
ครับ
นะครับ โรงเรียนเนี้ย นำเรื่องสปิริตนะฮะสิ่งที่พี่รู้สึกได้รับจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน
ครับ
ของจิ๊บก็ สมัยเรียนมันเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วในบ้านหลังนี้มันก็ทำให้เราโตขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องความรู้ทั้งเรื่องเพื่อนทั้งเรื่องสังคมทุกๆอย่างขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมแม่ เป็นเบสิกทุกอย่าง
จริงๆผมผูกพันมากนะกับเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ ต้องบอกว่าผมเป็นเผือก อยู่ทุกวันนี้ได้ก็เพราะโรงเรียนสาธิตเกษตรนะครับเพราะว่า
ครับ
จริงๆแล้วไม่ได้ชื่อเผือก ครับแต่ว่าอาจารย์ตั้งให้ตอนป .5 ว่าไอเด็กนี่เป็นตัวขาวดีก็เลยตั้งชื่อให้เราว่าเผือกถ้าสมมติว่าไม่ได้เข้าโรงเรียนนี้ป่านนี้ก็เป็นเด็กชายบอยเดิน
อ๋อจริงๆชื่อบอย
ชื่อบอยชื่อบอย ดีนะยังไม่มีใครรู้มีแต่พวกเราเท่านั้น
ชื่อแบบ basic แบบ
ชื่อก็ดูหล่อดีไม่ใช่เหรอ
ครับผม
คำถามแรก
คำถามแรกเกี่ยวข้องกับอำนาจ
power
power
แปลว่าอะไร
power
แปลว่าไอ้ที่เป็นแป้ง
powder
โอ้ไวด้วย
โอ้ powder ranger
ไม่รอดพาโรงเรียนกากีอายกันทั้งหมด
พวกมันมาทางนี้อ่ะเคยไหมอากดขี่ข่มเหงรุ่นน้องอ่ะ
คือเราไม่เคยใช้ในทางที่ผิด
ครับ
ถูก
แต่เราก็ไม่เคยใช้ในทางที่ถูก
พี่ไม่ทำอะไรเลยนี่หว่า
ก็คือสิ่งที่มันเลวร้ายเนี่ยเราต้องไม่ทำสมมติว่าผมเห็นเด็กนักเรียนที่เอาเสื้อออกนอกเกงผมก็จะเดินไปบอกว่าคุณเรียนที่โรงเรียนอะไร คุณไม่อายอ่ะคุณไม่รู้สึกว่านี่คือโรงเรียนที่สั่งสมมาเป็นร้อยปี คุณเอาเสื้อออกนอกกางเกงได้ยังไง
แล้วเด็กตอบว่ายังไงอายไหม
แล้วเกี่ยว
เอามันไม่รู้เหรอมันเป็นประธานอ่ะ
แล้วมันจะไงมันเลิกเรียนแล้ว
ไม่เกี่ยวอะไรพี่
อะไรกับพี่ นี่จริงๆผมต้องถอดกางเกงแล้วนะผมจะไปอาบน้ำให้ผมใส่ยังไงให้ผมรักษาภาพโรงเรียนแล้วไงเดินเข้าไปเอาฝักบัวแล้วก็ถูสบู่ให้พี่บ้าป่ะเนี่ย
ครับผมครับผม
โถเด็กเขาจะอาบน้ำไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะครับเนี่ยแต่พูดถึงเรื่องราวของการใช้อำนาจก็เกี่ยวข้องกับโจทย์แรกของเรานี่ล่ะครับ
สมัยเรียนครับใน3คนนี้ที่ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการไถเงินน้องครับ
ให้ดู
แม่ใครจะเป็นขาใหญ่ใจโหดแบบนี้กันละเนี่ยจะเป็นเด็กชายเพชรมาเด็กหญิงจิ๊บหรือเด็กชายเผือกก็ต้องมาทายกันดูละครับ
ยกคำตอบครับ
มันต้องอย่างนี้มันต้องวัดกันอย่างนี้ไปเลยชนชะ
แต่งงมากงงมากนี่คือเลือกแต่ผู้ชายไม่
คือพี่กำลังสงสัยว่า จิ๊บเลวไม่ได้เหรอ
คิดแค่คิดแค่คิด
อันนี้นะอันนี้ก็ปิ๊งกันนะสงสัย
ถ้าเป็นจิ๊บอาจจะรู้สึกว่าจะไถเงินผู้ชาย
เรื่องอย่างนี้ผมมองเป็นพี่เผือกหมดแล้วไอ้เรื่องไถเงินทำสิ่งไม่ดีเรื่องที่เป็นได้ไง
ของเผือกเนี่ยก็ดูไม่น่าสำคัญจนเขามาเป็นคำถาม
นี่แรงสุดนะ
ดูเป็น คนไม่มีตัวตนใน
ดูเป็นคนที่ไม่น่าจะสำคัญขนาดถึงเขาพูดจะพูดถึงยาวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกพี่เพชร
ที่บอกว่าเป็นพี่เพชร เพราะว่าผมศรัทธาในความเป็นพี่เพชรเพราะผมเชื่อมั่นว่าพี่เพชรต้องทำเรื่องบัดซบอย่างนี้
พี่เพชรเนี่ยดูเป็นคนที่ต้องหล่อตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหล่อมากๆต้องคีปลุกต้องแบบทำเท่ในขณะที่เผือกเนี่ย
ทำไมหล่อไม่ได้เหรอตอนเด็กอะ
ในขณะที่เผือกเนี่ย
สีขาวๆอ่ะจะหล่อนะตอน
คงแบบไม่มีอะไรจะเสียละชื่อก็โดนปลดออกจากความเป็นชื่อของตัวเอง โดนมาเป็น
ไร้ตัวตน
ไร้ตัวตนไม่มีอะไรจะเสียสร้างนี้ขึ้นมาให้มันดูโดดเด่น เฮ้ยไถเงินรุ่นน้องเลยละกัน
ตอนที่คุณไปไถรุ่นน้องคุณว่าจงอยู่อย่างไร ตัวตน ต้องทนไถเงินของเธอ
มาดูกันเลยดีกว่านะฮะข้อแรกครับคะแนนแรกที่ถามว่าสมัยเรียนนะครับใครครับที่ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการไถเงินน้องครับ และคนคนนั้นนะครับก็คือ เจ็บครับ เนียนมากค่ะเนียนมากค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สูงเข้าไป
นี่มันคืออะไร
นี่เจนตกใจ เจนงงมาก
คุณค่าว่าเป็นผู้หญิงอยู่ที่ไหนโอ้โหตายแล้วโอ้โหนี่ถาม
ทำไมเป็นคนนี้
เนี่ยทำไมทำอย่างนี้ไม่มีเงินก็บอก
เอาแล้วไงล่ะครับ ตอบผิดกันหมดเลยไม่น่าเชื่อว่าสาว hyper หน้าหวานอย่างคุณจิ๊บปกฉัตรตอนสมัยเรียนเขาจะเป็นขาใหญ่ใจโหดเหี้ยมก็เล่นเอางงกันทั้งคลาสนะครับแต่เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังจากปากเจ้าตัวพร้อมๆกันเลย
คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยจิ๊บซ่ามากจนแบบมีแบบมาเซอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนหนึ่งซึ่งเป็นมาเซอร์คลุม
มาอย่างนี้เลยแบบไม่อาบน้ำด้วย
โรงเรียนประจำ
นั่นเดินเจอมาเลยคนละอย่าง
ขอให้จิ๊บไปอยู่โรงเรียนประจำอะไรเงี้ยโยมมันจะมี part หนึ่งที่เป็นโรงเรียนประจำและลักษณะการให้เงินของโรงเรียนประจำเนี่ยก็คือว่าจะให้เป็นรายอาทิตย์ให้250นี้อยู่5วันวันแรกใช้หมดเลยเฮ้ย250ไปเลยเพื่อนลุย
ตอนเรียนอยู่
จ่ายหมดจิ๊บมีน้องสาวอีกหนึ่งคนซึ่งจิ๊บอยู่ประจำแต่น้องไปกลับทุกวันนั่นหมายความว่ามันสามารถขอตังค์แม่ได้ทุกวัน เราก็ไปเลยเอ้ยเดินไปหน้าห้องนอนทุกวัน เอ้ยค่ะเธอไปหยิบกระเป๋าตังค์มาหน่อยดิ มันก็แบบเอ้าทำไมอะเธอคือฉันไม่มีตังค์นะเธอ ไปหยิบมาเร็วเร็วเร็วมันก็ซื่อๆน้องโง่ เร็วเร็วเร็วน้องก็เดินไปโง่ๆหยิบกระเป๋าตังค์มาแล้วก็เปิดมาปุ๊บสมมติน้องมีอยู่200มีอยู่105 บาท
เอาไปเท่าไหร่
เราเอาไป101
โอ้โหยังเหลือโอ้ยจิตใจดี
เราเป็นอย่างนั้นอ่ะจนเราจบม.6 เลยอ่ะ
โอ้โห นี่นึกว่าไถเงินน้องเป็นครั้งคราวไป นี่เล่นไถยันจบม.6 เลยล่ะครับเนี่ยแต่เรื่องราวแบบนี้คุณจิ๊บเขามีข้อคิดดีๆมาฝากน้องๆกันด้วยล่ะครับ
อยากให้ทุกคนมีสติในการใช้เงินการ manage เงินเพราะว่าจริงๆแล้วทุกบาททุกสตางค์ที่คุณพ่อให้มาคุณแม่ให้มาเราไม่รู้หรอกว่าเขาต้องเหนื่อยแค่ไหนให้รู้จักบริหารรู้จักออมแล้วก็ประหยัดให้ได้มากที่สุดด้วย
นี่ล่ะครับข้อคิดดีๆจากคุณจิ๊บเห็นสวยๆอย่างนี้สมัยเรียนเธอก็แสบใช่เล่นเลยนะครับสำหรับข้อนี้ก็สรุปว่ายังไม่มีคะแนนกันสักคนเลยครับ
มาคำถามข้อที่สองเนี่ยถามก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยก็น่าจะเคยแบบได้รับรางวัลอะไรทำในการทำกิจกรรมต่างๆ
สมัยนักเรียนน่ะเหรอไม่ได้รับรางวัล
อย่างพี่ลิง
มีเกียรติประวัติอะไรไหม
ได้ผมได้เฮ้ยน้องผมก็ได้
ได้
อย่างเช่นสมัยเรียนได้รางวัล
ได้นี่ได้พัดลมจากงานกาชาด
ไม่ใช่ได้รางวัล
สมัยเรียนก็ได้
เกี่ยวกับเรื่องเรียนในสถาบันอะไร
ของพี่พี่ได้อะไรบ้างฮะประวัติดีไง
คำถามข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเกียรติประวัติครับซึ่งโอ้โห1 ใน 3คนนี้เนี่ยนะครับที่โรงเรียนเขาเนี่ยมีเกียรติบัตรแจกทุกปีนะครับซึ่งมีหลากหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างประเภทเรียนดีมีความประพฤติดีตลอดมาตลอดทั้งปีเนี่ยก็ให้เกียรติบัตร หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนคือเป็นตัวแทนโรงเรียนไปแข่งกีฬาหรือว่าประกวดต่างๆเนี่ยก็จะได้รับเกียรติบัตรด้วย
โอ้โห
นะฮะถือว่า
perfect
ถือว่าเป็นคนที่ perfect มากๆเลยใครครับที่เคยได้รับเกียรติบัตรของโรงเรียนครบทุกประเภท
แม่ใครจะ perfect ได้ขนาดนั้นกันล่ะครับเนี่ยแต่จะเป็นเด็กชายเพชรเด็กหญิงจิ๊บหรือเด็กชายเผือกต้องมาลองทายกันดูล่ะครับ
ความไม่แน่นอน คือความแน่นอน
โอ้ใช่เลย
และคนที่เขานอนคือคนที่ไม่นอน
ยังไงยกคำตอบครับ อ้าวอันสุดท้ายนี่อะไรอ่ะ
อ๋อเผือก
โอเค
เผือก
แล้วลูกเผือกแล้วน่ะ เฮ้ยโขดหินหรืออะไรนะ
นี่บอร์ดแจ้งคอนเซ็ปต์
ตอบสองหนุ่มอีกแล้วไม่มีตอบ
ทำไมไม่มี
ก็จากที่จิ๊บตอบเมื่อกี้ควรได้อะไรไหมล่ะ
ครับผม
เล่ามาเมื่อกี้เนี่ย
พี่เพชรดูเป็นคนที่แบบตั้งใจเรียนทำอะไรต้อง perfect ทำอะไรต้องดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยน่าจะเป็นพี่เพชรที่
ตอนเขาเขียนคำถามว่าเห็นว่า 3.8 นี่พี่ก็ตกใจว่าเกรดนี้มันมี
พี่นึกว่าเต็มสองตลอดตอนเรียน
เต็มสอง
เต็มสองก็เต็มสอง
ก็เลยตั้งใจเรียนไปงั้น
คนบ้ากับคน genius เนี่ยมันอยู่ใกล้กันมาก
เหลื่อมกันนิดเดียว
เหลื่อมกันนิดเดียวดูหน้าคุณเผือกสิคะ
ดูเหมือนอันนี้
คนบ้า
ดูเหมือนคนบ้าครับอันนี้เรื่องเผือกดูเรื่องเผือก
ถ้าไม่ได้เป็นคนบ้าก็อาจจะเป็น genius
ดีมากคนนี้
ชมใช่ไหม
คือหลุดความบ้าไปจะเจอความ genius
เขามี character ของการเป็นนักกีฬาด้วยอาจจะไม่ได้รับรางวัลกีฬาจากการแบบว่าแข่งขันแล้วอย่างเขาเรียนโรงเรียนพวกแนวสาธิต
คุณไม่รู้จริง
เฮ้ย อาจารย์
เ
อาจารย์ผมวิเคราะห์มาที่ข้อแล้ว
ชี้เป็นใช่อ่ะพี่ลิงครับ
ถ้าข้อนี้ถูกก็รู้จริงแหละ
มันผมไม่พูดแล้ว
คำถามแก้เพื่อ ขอพี่ลิงชัดๆหน่อยฮะ
พี่ของผมคนนี้เรียนก็ดี
ครับ
กีฬาเด่น
ฮะ
วินัยงาม
ครับ
ข้าวหลามอร่อย
เดี๋ยวข้าวหลามอะไรนะ
ข้าวหลาม
คนหรือจังหวัด
เคยชิมข้าวหลาม
ใช่แล้วล่ะ
เขาคนไข่แดงด้วย
ไม่ เขาเป็นคนตั้งใจทุกเรื่อง
ทุกเรื่องทำอะไรทำจริง
ทำจริงทุกเรื่องกีฬากิจกรรมทำอะไรทำหมดทุกอย่าง
ครับผม
พอถึงชื่อเฮ้ยวันนี้ใครมาเว้ย
เพชรมา มาดูดีกว่าครับว่า1 ใน 3คนนี้ครับคนที่ได้รับเกียรติบัตรของโรงเรียนครบทุกประเภทนะครับ
นั่นคือ
คนคนนั้นก็คือ
ท่าน
พี่เผือกครับ อย่าโวยวายดิ อย่าโวยวายดิ อย่าโวยวาย อย่าโวยวาย
เอ๊นักเรียนห้องนี้นี่ไม่พอใจอะไรเนี่ยโอ้ต้องสร้างความไม่สงบกันตลอดเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปฟังพี่เผือกเขาชี้แจงก่อนดีกว่าว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงมายังไงถึงกวาดเกียรติบัตรได้ครบทุกประเภทกันละเนี่ย
ก็คือเกียรติบัตรอะไรเนี่ยคิดเอาเองหรือเปล่าเผือก
คอมหรือเปล่า
จะทำยังไงถึงบัตรเอาเนี่ย
มีหลักฐานหรือเปล่า อาจจะดูเหมือนไม่น่าเชื่อแต่เขาได้จริงๆนะ
เอาอาจารย์มาเลยดีกว่าเอาอาจารย์มายืนยันเลยว่ามันมีไหม
ได้ไม่ได้ขอเชิญ
ใช่ไหม
หลักฐาน
มา
เฮ้ยดูยังไงนี่
นี่ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละ
โอ้ยชื่อเขาจริงๆด้วย
ชื่อเขาอะสิก็เขาใช่นี่
ตอนนั้นอยู่ประถมศึกษาปีที่1/3นะ
เนี่ยเปลี่ยนป.1 เข้ามาได้แล้วไง
เพื่อแสดงว่าเป็นผู้มีความประพฤติดีเด่นและตั้งใจเรียนสม่ำเสมอเหมาะสมแก่การเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียน
อันนี้ประเภทหนึ่งนี่ประเภทหนึ่ง
เด็กชายพงศธร มรณะเมื่อ
เกียรติบัตรไม่ใช่มรณะบัตรใช่
ยังแหลงไขนิดนึงจบมาด้วยเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่
จบด้วย 4.0
4.0
ไม่ได้เหรอ
ก็ได้ก็ได้
พอได้ 4.0 แล้วเราก็เป็นคนที่มีความประพฤติดีด้วยก็เลยได้เรียนดีเรียนดีนี่จะได้ช่วงประถมช่วงมัธยมเนี่ยมันจะมีประเภทที่3ที่คนได้ยากมากคือผลการเรียนก้าวหน้าอย่างเด่นชัด
เฮ้ยคือเพิ่มขึ้นมา
เทอมหนึ่งต้องโง่ก่อนเทอมหนึ่งต้องโง่แล้วเทอมหลังค่อยฉลาดขึ้นมาอีกจุด5ขึ้นไปประเภทที่4ก็คือสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน
เป็นลีดเหรอ
ไม่ได้เป็นลีด
เป็นลีดเหรอ
เป็นนักกีฬาฟุตบอล
นี่
เฮ้ย
เป็นนักบอลโรงเรียน
ได้เหรียญทองแดงแล้วก็ได้เหรียญเงิน2 ปี
ได้เหรียญทองแดง
แล้วก็เป็นลีดด้วยครับผมได้เหรียญเงินเล่นโขน
เล่นโขนด้วย
แต่คือโตมาเป็นแบบนี้ก็คือสังคมพาไปมากกว่า
ว่าผมก็ไม่รู้จักพี่เผือกวันนี้
ผมดูหน้าไม่น่าได้พวกนี้ นั่นแหละแต่มันได้
ก็ต้องยอมรับนะพี่เผือกเขาของจริง
ป๊อปไปเอาที่บ้านป๊อปมาที่ได้ประกาศเยอะๆ
โอ้เยอะเลยจากกรมปศุสัตว์เนี่ย
ทำไมอ่ะทำคอกวัวเลย
คอกวัวอะไรเงี้ย
ก็เรียกได้ว่าถ้าไม่มีสาธิตเกษตรในวันนั้นก็คงจะไม่มีพี่เผือกในวันนี้ก็เพราะจริงๆแล้วเขาไม่ได้ชื่อเผือกแล้วครับเขาชื่อบอยแต่ที่มาของชื่อเผือกก็มาจากคุณครูท่านหนึ่งที่เขาสนิทกันมากๆดังนั้นทีมงานของเราจึงไปตามหาตัวอาจารย์เปรมฤดีมารอเซอร์ไพรส์กันอยู่มาดูกันว่าเมื่อเขาทั้งสองได้เจอกันแล้วจะเป็นยังไง
ไปพบกันเลยดีกว่าครับกับอาจารย์เปรมฤดีครับ ขนลุกเลยลุกขนลุก อาจารย์ว่านั่งรถมาสิ
นี่แหละครับคนที่ตั้งชื่อเผือกให้กับผมเนี่ยครับอาจารย์เปรมฤดีครับผม
นี่อาจารย์ทำไมถึงเรียกว่าเผือกครับ
เผือกเนี่ยเป็นคนซึ่ง หน้าเป็นเผือกเผือกอย่างเงี้ย คือในห้องเรียนเนี่ย คือในห้องเรียนเนี่ยก็จะเห็นหน้าเขา เด้งออกมาเลยคือเผือกขาวๆ
ครับผม
พอเขามาบอกว่าเพราะชื่อนี้ ทำให้เขาเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เป็นคนดีของสังคมเนี่ย พูดจริงๆว่าดีใจมากดีใจมากนะฮะตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร
ในเมื่อศิษย์อย่างคุณเผือกได้มาเจอคุณครูที่รักและเคารพแบบนี้ก็ต้องมีการไหว้ครูกันซะหน่อยละครับ
ทุกวันนี้ผมก็ยังนึกย้อนไปว่าถ้าป .5 เนี่ย ผมไม่ได้อาจารย์ตั้งชื่อให้ว่าเผือกในป่านนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีวันนี้หรือเปล่าจริงๆแล้วก็ มันกลายเป็นชื่อที่ผมรักยิ่งกว่าชื่อเล่นตัวเองจริงๆซะอีกก็ ขอขอบคุณอาจารย์เปรมฤดีครับที่ทำให้มีเผือกในวันนี้ครับ
แต่เรื่องราวสนุกซ่าฮาและความซาบซึ้งของเรานักเรียนทั้ง 8 คนยังไม่จบเพียงแค่นี้เพราะสัปดาห์หน้ายังต้องมารู้กันว่าเรื่องราวแบบนี้จะเป็นของใคร
ใครครับที่ต้องยอมเต้นกลางงานโรงเรียนอื่นนะฮะไม่ใช่โรงเรียนตัวเองด้วยนะเพื่อแลกเงินกลับบ้าน
แลกเงินเนี่ยดูท่าทางเป็นจิ๊บแน่นอนเลย
และพวกเขาจะมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนไหนพบกันอีกครั้งในรถโรงเรียน First Class อาทิตย์หน้าบ่าย 2:05 น.ช่อง 5 ห้ามพลาดนะครับ